การใช้ชีวิตในชนบท ของวัยรุ่นภาคอีสานสมัยก่อน ก็จะเป็นการใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ตามวิถีชีวิตของคนในพื้นที่ ซึ่งกลุ่มของจอร์จก็เช่นกัน ที่มักจะชอบรวมกลุ่มกันตกปลา และนั่งเล่นกันเพื่อเอาบรรยากาศ ช่างเป็นเสน่ห์ของคนภาคอีสาน ที่ดูแล้วช่างมีความสุขในบรรยากาศแบบนี้ ซึ่งวันว่างๆของทั้งคู่ ก็จะมานั่งเล่นกันที่นี่เป็นประจำ เพราะสระแห่งนี้เป็นของพ่อจอร์จ และจอร์จมักจะชวนเพื่อนๆมานั่งเล่นเพื่อพักผ่อน ได้กินไหมว่าปลา ยังไม่ได้สักตัวเลย วัยรุ่นมาเอาหมดละมั้ง ไอ้พวกเด็กหน้าหมู่บ้าน โดยยาวได้บอกกับจอร์จว่า พวกเด็กหน้าหมู่บ้านของตนนั้น มักชอบขโมยปลาตามสระของชาวบ้าน และนำไปขายให้กับพ่อค้าในตลาด ซึ่งคนในหมู่บ้านนั้นโดนกันหลายคน ช่วงเย็นของวันนั้น ก็เป็นเวลาปกติของทั้งคู่ ที่จะเดินเมาเข้ามากันในช่วงเวลานี้ ช่วงเช้าในเวลาต่อมา จอร์จก็ได้ฟื้นจากอาการเมา และมายืนเล่นอยู่ที่หน้าบ้าน ซึ่งในวันนี้ก็เป็นอีกวัน ที่ตนนั้นตั้งใจกับยาว ว่าจะกลับไปตกปลาให้ได้ในวันนี้ ซึ่งหลังจากอาบน้ำเสร็จเรียบร้อย จอร์จก็ได้นำเบ็ดคู่ใจของตน และเดินมุ่งหน้าไปยังบ้านของยาว เพื่อที่จะชวนกันไปตกปลาอีกวัน วันนี้ต้องได้แน่ไอ้จอร์จ เดี๋ยวข้าเอาเบ็ดไปปักด้วย ซึ่งในวันนั้น ยาวจะนำเบ็ดของอาที่บ้าน ไปปักเพื่อหาปลาที่สระของจอร์จ เผื่อวันนี้จะได้กินปลาสักตัว จะได้ทำกินเป็นกับแกล้มในวันนี้เลย ในเวลาต่อมา ทั้งคู่ก็เดินไปยังสระของจอร์จ พร้อมนำอุปกรณ์ต่างๆที่เตรียมมา ลงมือปักเบ็ดตามจุดต่างๆโดยความตั้งใจของทั้งคู่นั้น วันนี้จะต้องได้กินปลาสักตัว หลังจากที่หาไม่ได้มาหลายวัน ซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดปกติอย่างมาก ในระหว่างที่รอปลากินเหยื่อ ทั้งคู่ก็มานั่งดื่มกัน และได้พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ที่กระท่อมริมสระที่แสนสบาย และไม่รบกวนชาวบ้านท่านอื่นถ้าเสียงดัง ไอ้ยาว ค่ำนี้เราปักเบ็ดกันดีกว่า ข้าอยากรู้ว่าจะมีขโมยไหม ซึ่งจอร์จนั้นก็เริ่มสงสัย ว่าปลาในสระของตนนั้น หรือจะมีคนได้มาขโมยจริงๆ ตนจึงวางแผนกับยาว ว่าจะปักเบ็ดกันในช่วงค่ำนี้ และในกลางดึกของคืนนี้ พวกตนจะรอดูเบ็ดของตน และคอยดูว่าจะมีคนมาขโมยหรือไม่ ในช่วงเย็นของวันนั้น ทั้งคู่ก็ได้กลับมายังบ้านจอร์จ เพื่อเตรียมไฟฉายไปปักเบ็ดในคืนนี้ และคอยซุ่มดูเผื่ออาจจะมีขโมย จะได้รู้ต้นตอของปลาที่หายไป ทั้งคู่ย้อนกลับมายังสระ ในตอนนั้นก็เป็นเวลาประมาณ1 ทุ่ม ก็เป็นเวลาพอดีของทั้งคู่ ที่จะทำการปักเบ็ดรอบๆบริเวณ เพื่อหวังจะเอาปลาในค่ำนี้ให้ได้ เอาว่าวันนี้ จะได้ปลาหรือได้ขโมยมารอดูกัน กลางดึกของคืนนั้น ทั้งคู่ก็ได้นั่งรอเวลา เพื่อที่จะเดินดูเบ็ดที่ได้ปักไว้ ซึ่งจะต้องทิ้งช่วงไปสักพัก เพื่อรอให้ปลานั้นมากินเหยื่อของพวกตน แต่ในขณะที่นั่งอยู่นั้น จอร์จก็ได้สังเกตไปที่ริมสระ ได้เห็นคล้ายคนกำลังทำตัวมีพิรุธ ซึ่งต้องเป็นขโมยที่ตนคิดไว้แน่ๆ ไอ้ยาวไอ้ยาว ไปจับขโมยกัน โดยในครั้งนั้น ทั้งสองจะย่องเข้าไปหาขโมย เพื่อครั้งนี้จะจับได้ให้คาหนังคาเขา ที่บังอาจมาขโมยปลาของพวกตนได้ เดินเข้ามาเรื่อยๆ ก็จะเจอกับชายแก่คนหนึ่ง ที่ได้นั่งหันหลังให้กับพวกตน คล้ายกำลังขโมยปลาที่ตนได้ปักเบ็ดไว้ เฮ้ยไอหัวขโมย เอ็งกล้ามาขโมยปลาข้านะ ทั้งคู่ได้เปิดไฟส่องสว่าง และพูดขู่ขโมยที่อยู่ตรงหน้านั้นไป แต่พฤติกรรมของขโมยนั้น กลับนิ่งเงียบไม่มีอาการที่ตกใจ ช่างเป็นพฤติกรรมที่แปลกเอามากๆ ชายแก่คนนั้นเริ่มขยับตัว พร้อมกับลุกขึ้นมาอย่างช้าๆ จึงทำให้ทั้งคู่นั้นเริ่มลังเลใจ ชายแก่ได้หันมาที่ทั้งคู่ จึงทำให้เห็นถึงรายละเอียดของใบหน้า นั้นคือลุงสำราญคนแก่ในหมู่บ้าน ที่ปากได้เปื้อนคราบเลือดอย่างน่ากลัว ทั้งคู่รีบวิ่งหนีออกมา เพราะสิ่งที่เจออยู่นั้น ต้องเป็นผีอย่างแน่นอน แต่เหตุการณ์ไม่ได้จบลงแค่นั้น เพราะในขณะที่วิ่งหนีออกมา ลุงสำราญก็ได้วิ่งตามมาที่ด้านหลัง เหตุการณ์ที่เจอผีในครั้งนั้น โชคดีที่ไม่มีใครได้รับอันตราย และได้กลับเข้าบ้านมาอย่างปลอดภัย พ่อของจอร์จได้ฟังเหตุการณ์ ถึงเรื่องราวของทั้งคู่ที่ได้เจอมา จึงได้เล่าเรื่องราวของลุงสำราญให้ฟัง ลุงสำราญนั้นเป็นหมอผี และได้หมกมุ่นในไสยศาสตร์มนต์ดำอย่างมาก และในช่วงพักหลังมานี้ ก็ได้ถูกของที่เลี้ยงเข้าตัว จึงทำให้ร่างของลุงสำราญนั้น ได้กลายเป็นปอบเที่ยวหากินกบกินเขียด ซึ่งชาวบ้านเขารู้กันดี ว่าลุงสำราญนั้นพฤติกรรมไม่เหมือนเดิม และไม่มีใครเข้าไปยุ่งถ้าไม่จำเป็น ยังไงก็ฝากกดติดตาม ช่องเทวดาเจ้าพ่อ 3D เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ